สวัสดีครับ พบกับช่อง Sonic Racing นะครับ นี่รถเราที่เราจะทำหายเงียบไปนานครับ เนื่องจากสินทรัพย์ในกระเป๋าหมด เราก็เลยต้องหยุดโปรเจกต์นี้ไว้ก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ เพิ่งได้งานประจำครับ ก็เลยไม่มีเวลาลงครับ ดูสภาพตอนนี้ก่อนนะครับ อาจจะเป็นเหมือนแบบรถลาวๆชุดสีสีน้ำเงิน ลงล้อเขียว วงกลหน้าสีเหลือง อาจจะว่าลาวก็ได้นะครับ แต่ก็มีความสุขครับที่ได้ทำ อาจจะรถไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ทำด้วยใจนะครับ ฝากกดติดตามดูด้วยนะครับ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหน ก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ลูกคนรวย จะได้มีเงินทุ่มเท แล้วก็ทยอยหางานทำไปเรื่อยครับ นี่ เบาะเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยน มันขุยเลยเห็นไหม นี่มันขุยเบาะนะครับ ถังนี่โอ้โหต้องล้างครับ ดูใน นี่น้ำมันออกเทน ซื้อมาไว้ ว่าจะใส่ ทำคลิปใส่ ในรถขับบ้าน รถเล่น ขับใช้งานจะลองเล่นไล่ดูว่าจะใส่ได้ไหมครับ นี่ก็เครื่องไม้เครื่องมือของเรานะครับ ทยอยซื้อทยอยเก็บไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็มี ครับผม นี่ก็ อุปกรณ์ พวกคงพวกแข้งเราส่งร้านกึ่งนะครับ ยังไม่มีตังค์ไปจ่ายเขาเลย แผงคอนะครับ ยังไม่ได้ตัดโชคเลย ยังไม่รู้ว่าท่อจะโดนพื้นหรือเปล่า ครับ ให้ดูสภาพไปก่อนนะครับ ไว้ฝากติดตามชมเรื่อยๆนะครับ รอมีตังค์ก่อน รอเงินออกว่าจะ เอาจ่ายค่าเครื่องนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ